17 ปีแห่งการโกหกนะครับ กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆนะครับต้องบอกว่ากาก้าวไกลเนี่ยประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆ สลิ่มนะครับซดมินต์ช๊อกดีใจทักษิณได้กลับบ้านนะครับหวังเห็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับเพื่อไทยถีบก้าวไกลตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุงนะครับจับมือกันทำลายศัตรูตัวใหม่นะครับที่เคยด่าทักษิณเลวชั่วโกงทุนสามานและอีกเยอะแยะมากมายไม่รู้หายไปไหนนะครับเหลือแต่ฟาร์มนะครับเกียรติก้าวไกลที่ชนะขาวสะอาดโดยไม่ซื้อเสียงประกาศปราบทุจริตทลายทุนผูกขาดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราจำได้ทั้งหมดนะครับว่าตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าวันนี้ทุกคนนะครับที่ออกมาตอนนี้นะครับที่ออกมา เขาเรียกขวางนะครับพรรคก้าวไกลเพื่อไม่ให้เป็นรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เคยนะครับที่เคยด่าทักษิณนะครับเคยว่ารัฐบาลทักษิณว่าชั่วเร็วโกงกินทุนสามานอะไรแล้วแต่สารพัดแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกนะครับว่าเขามาจับมือกันได้ไงแล้วแถมที่สำคัญนะครับหลายๆคนที่เป็นแกนนำออกมาสนับสนุนนะครับให้คุณทักษิณนะครับแล้วก็สนับสนุนพูดถึงเรื่องของเพื่อไทยในการที่จะให้พลิกข้ามขั้วในการจัดตั้งขั้วเพื่อให้เพื่อไทยเนี่ยนะครับทำการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วนะครับอย่าไปจับมือกับก้าวไกลไว้ผลักก้าวไกลออกไปนะครับเพื่อจะให้มาจับมือกับฝั่งนู้นนะครับเพื่อไปเป็นรัฐบาลทั้งที่เมื่อก่อนนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาเลยครับอะไรก็ไม่ได้ครับแล้วก็เป็นการยึดอำนาจมาจากนะครับพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือภาพลวงตาหรือเปล่านะครับนี่คือภาพลวงตาหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าอะไรเพราะตอนนี้เหมือนกับว่านะครับตอนนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอำนาจ เพราะว่าสามารถที่ครองใจประชาชนได้อะไรได้ถูกป่ะฮะเลือกตั้งกี่ครั้งก็พรรคเพื่อไทยทุกคนก็เลยลุมถล่มเพื่อไทยแต่ตอนนี้นะครับมันกลายเป็นว่าเอ๊ะมีความแข็งแกร่งขึ้นเพิ่มมากขึ้นก้าวไกลขึ้นมานะครับที่จะมีพลังมวลชนเพิ่มขึ้นพร้อมบวกกับเพื่อไทยด้วยทีนี้ทำยังไงครับถ้าวันนี้ปล่อยให้เพื่อไทยกับก้าวไกลผนึกกำลังกันเอาไว้แบบนี้นะครับตัวเองนะครับต้องพ่ายแพ้แน่เพราะว่าการที่จะให้นะครับทุกอย่างเนี่ยออกมาเหมือนแต่ก่อนจะปลุกให้มวลชนออกมาลงถนนออกปลุกให้มวลชนมาทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยแน่นอนครับมวลชนของตัวเองเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วเนื่องจากว่าอะไรครับยุคนี้มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลจะไปปั่นหัวแบบก่อนอ้างเรื่องของการล้มสถาบันล้มเจ้าอ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปปลุกปั่นเรื่องอื่นจะไม่ได้ไงเหตุผลเพราะแต่ละคนเนี่ยเขามีข้อมูลแต่ละคนที่หาข้อมูลกันได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับมันออกใครก็มีแต่ช่องข่าวหรือก็ช่องของตัวเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีข่าวอื่นครับแต่ตอนนี้มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนก็สามารถที่จะไปเสพข่าวที่ต่างๆมาแล้วมาวิเคราะห์กันเพราะฉะนั้นกำลังพลของตัวเองมันก็จะหายไปโอกาสที่จะให้คนไปลงถนนน่ะมันก็ยาก ครับไปประท้วงมันก็ยากทุกอย่างก็ยากขึ้นจะปลุกมวลชนของตัวเองก็ยากวันนี้ก็เลยต้องยังเห็นที่อยู่ว่าตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นะครับมวลชนของพรรคเพื่อไทยกับมวลชนของ ก้าวไกลเนี่ยเป็นมวลชนที่จำนวนเยอะและแข็งแกร่งก็พยายามที่จะทำให้มวลชนสองมวลชนนี้ทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันแล้วเพื่อตัวเองจะได้เข้ามาผสมโรงเพื่อจะทำให้เกิดการรัฐประหารหรือเปล่านี่คือสิ่งที่พวกเขาวางไว้นี่คือสิ่งที่คณะรัฐประหารนะครับได้ทำการวางไว้แล้วก็ใช้นะครับการแต่งตั้งใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยที่ตัวเองเขียนขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อจะ สืบทอดอำนาจแต่ก็อย่างที่บอกว่านะครับรัฐธรรมนูญตัวเองเขียนยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแพ้พลังของประชาชนเมื่อแพ้พลังของประชาชนก็ต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อสกัดและให้ประชาชนเนี่ยทะเลาะกันซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็เป็นขบวนการก็คือแต่งตั้งนะครับสวนะครับแต่งตั้งสวคณะรัฐประหารแต่งตั้งสวเพื่อมาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะอะไรครับเพราะวันนี้นะครับประชาชนเลือกตั้งมาแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดเลือกตั้งได้เนื่องจากสวเนี่ยมาเป็นคนขวางอยู่เพื่อไม่ให้จัดการเลือกตั้งไปได้นะครับไม่ให้โหวตนายกไม่ให้ผ่านทำไงตอนนี้ก็คือทำสำเร็จไปก็คือทำให้นะครับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ1คือทำให้คุณพิธาไม่สามารถที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีได้แต่แน่นอนครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็มีการเปลี่ยนอีกเพราะมีการไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเพราะมีหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นคณบดีอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆหรือนักวิชาการต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งสสรนะครับ ที่มีการเคยร่างเรื่องของรัฐธรรมนูญมาก็ออกมาเรื่องนี้แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับหน่วยงานต่างๆเอาผิดสวเหล่านี้ซึ่งแน่นอนครับสวเหล่านี้ก็คงไม่คิดว่าเฮ้ยนะครับคนเหล่านี้จะออกมานะครับคนเหล่านี้จะออกมาแล้วก็คนเหล่านี้จะออกมาจัดการกับเรื่องนี้เพราะว่านะครับสวพวกนี้ก็คงจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นประชาชนธรรมดาจะไม่สามารถเอาผิดได้เพราะตัวเองถือกฎหมายอยู่ ตัวเองเป็นคนพิจารณากฎหมายแต่พอมาเจออาจารย์นะครับตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็มาเจอคณะอดีตคณบดีนะครับแล้วก็อดีตสสรซึ่งมีความรู้ความสามารถกับเรื่องนี้ออกมานะครับก็ทำให้ วันนี้เองนะครับทางสวเองก็ต้องคิดหนักกับเรื่องนี้และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้มีวิธีเดียวที่จะทำให้นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วจะทำให้มันแตกได้ก็คือต้องเอานะครับทำให้เพื่อไทยกับก้าวไกลมาแตกซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะเอาทักษิณกลับมาหรือเรื่องของทักษิณที่จะกลับเนี่ยนะครับเพื่อจะมาทำให้เกิดประเด็นทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่านะเพราะอะไรครับเพราะตัวเองไม่สามารถจะคุมเกมได้แล้วไม่สามารถจะคุมเกมได้แล้วจะเรียกว่าอะไรอ่ะจะ บอกว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณนะครับจะจัดตั้งรัฐบาลคุณต้องไม่มีก้าวไกลแต่ประชาชนก็ออกมาอีกบอกว่าไม่เป็นไรรอได้เพราะอีก10 เดือนนะครับอย่างน้อยนะครับสวก็จะไม่สามารถเลือกนายกมาได้โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวกันออกมาตอนนี้ก็คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันกลายเป็นสิ่งที่นี่และสิ่งที่สำคัญตอนนี้นะครับมัน การที่จะเบรกนะครับไม่ให้คุณพิธาเองเพราะแน่นอนครับเรื่องของหุ้นสื่อเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าศาลจะตัดสินยังไงเรื่องของมาตรา112ซึ่งมาตรา112ที่ว่าการแก้ไขมาตรา112ยังไม่เห็นเลยว่ามันจะล้มล้างตรงไหนอะไรตรงไหนและที่สำคัญเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับคำร้องของคนที่ไปร้องว่านะครับการหาเสียงในมาตรา112นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรถ้าไปดูคำร้องผมงงมากเลยไปอ่าน20ครับ20หน้าที่เขาร้องน่ะก็คืองงน่ะก็คือว่าถ้ามันบอกว่าเอ้ยผิดกฎหมายมาตรานี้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 เรายังเข้าใจว่าอ๋อมันอยู่อาจจะเข้ากับมาตราแต่สิ่งที่เขาร้องเขาอ้างอิงจากไหนครับอ้างอิงจากนะครับคนที่วิเคราะห์ว่าล้มล้างเช่นใครครับเช่นสนธิเช่นคนที่แบบคือคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดอะและเป็นบุคคลธรรมดาแล้วที่สำคัญคือไม่ได้เป็น อาจารย์นิติศาสตร์หรือว่าคณบดีนิติศาสตร์ไม่เป็นไรเป็นบุคคลธรรมดาที่นะครับส่วนใหญ่เอาง่ายๆครับเป็นแกนนำกปปสนะครับที่ออกมาให้ความเห็นว่าเนี่ยแบบนี้มันคือการล้มล้างการปกครองผมก็งงมากเหมือนกันว่าเอ๊ะเอาที่เอาไปร้องแล้วเอาข้อมูลพวกนี้ไปแล้วก็มีที่สำคัญก็คือเอาบางช่วงบางตอนในเรื่องของการให้สัมภาษณ์แล้วตัดเอาแค่ช่วงเดียวนะครับเอาช่วงที่สั้นๆก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เหมือนกับคลิปผมเนี่ยถ้าเกิดคุณฟังเอาแค่ท่อนเดียวเนี่ยมันก็จะได้ข้อมูลอีกอย่างแต่ถ้าฟังหมดทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นมาอ๋อมันเป็นแบบนี้เองแต่พอมาตัดแค่สั้นๆมันก็จะได้ แนวอีกอย่างหนึ่งได้ความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปนี่แหละครับก็คือสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นผมก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะแล้วมันผิดการล้มล้างการปกครองเพราะว่าการแก้ไขนะครับ แก้ไขนะครับมาตรา112มันเป็นการแก้ไขกฎหมายซึ่งสามารถในรัฐธรรมนูญมันสามารถทำได้อยู่แล้วแล้วก็กฎหมายมันก็ไม่มีกฎหมายบังคับมันไม่มีกฎหมายกำหนดว่ามันคือความผิดนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นผมถึงได้บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าในการเพียงแค่ว่าส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเพียงแค่ชะลอนะครับชะลอเท่านั้นแต่วันนี้มันกลายเป็นว่าถ้าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องของที่ชะลอและเกิดผลอีก มันก็จะตามมาอีกโหบอกตอนนี้บอกได้เลยครับว่าต้องติดตามไปเรื่อยๆว่าครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่า อาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆ อดีตคณบดีนะครับสสรอดีตสสรนะครับลงมานะครับให้ความเห็นตรงนี้แล้วที่สำคัญไม่ได้ธรรมดาครับแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ต้องบอกก่อนเลยว่างานนี้นะครับต้องบอกเลยว่า หนักครับนะครับ17 ปีนะครับที่โกหกนะครับ กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆนะครับสลิ่มซดมิ้นช็อต ซดมิ้นช็อกนะครับดีใจทักษิณได้กลับบ้านนะครับหวังเห็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับเพื่อไทยถีบก้าวไกลตั้งรัฐบาลพรรคสองลุงนะครับจับมือกันทำลายศัตรูตัวใหม่ที่เคยด่าทักษิณเลวชั่วโกงทุนสามานและอีกเยอะแยะมากมายไม่รู้หายไปไหนเหลือแต่ความเกลียดก้าวไกลที่ชนะขาวสะอาดโดยไม่ซื้อเสียงประกาศปราบทุจริตทลายทุนผูกขาด นึกขำๆนี่ถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์พวกนี้คงไม่ยอมให้ทักษิณกลับบ้านคงแห่ออกมาปิดเมืองนะครับขัดขวางถ้าจะกลับต้องตายคาคุกสถานเดียวก็คือประมาณว่าบอกได้เลยครับว่านึกแล้วก็ขำนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก้าวไกลเขาไม่คิดว่าก้าวไกลจะมาไงแต่ถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะครับคนพวกนี้จะออกมาสนับสนุนทักษิณแล้วคงไม่มียอมแล้วให้ทักษิณกลับบ้านนะครับยังไงก็ต้องมีออกมาแห่ปิดเมืองมาขัดขวางมาทำทุกวิถีทางนะครับอันเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันตับกับตาลปัตรกันเลยเป็นโชคของพ่อแมวแท้ๆที่แพ้ก้าวไกลว่าที่จริงแล้วนะครับยังไม่มีใครรู้เลยว่าทักษิณกลับบ้านแล้วจะประสบชะตากรรมอย่างไรพากันมองข้ามเป็นซุปเปอร์ดิวได้กลับมาเลี้ยงหลานแง่ๆนะครับไม่ยักกับมีใครเชื่อมั่นขบวนการยุติธรรมที่ทำลายล้างทักษิณมา17 ปีถึงวันนี้กลายเป็นตัวตลกเป็นเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นนั่นน่ะสิครับนะครับ แปลกนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทักษิณต้องได้กลับบ้านแต่ไม่ควรกลับมาอย่างมี ทักษิณต้องได้กลับบ้านแต่ไม่ควรกลับอย่างมีความผิดติดตัว16 ปีต้องพัดภาคนะครับมาจากนะครับรัฐประหารตุลาการพิวัตรบิดเบือนความยุติธรรม เซ็นชื่อให้เมียเข้าซื้อที่ดินกองทุนฟื้นฟูผ่านการประมูลขายทอดตลาดไม่ทุจริตแต่ติดคุกนะครับยึดทรัพย์เพราะได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควร เหมารวมมูลค่าหุ้นชินคอร์ปที่เพิ่มขึ้นระหว่างเป็นนายกรัฐมนตรีนิติรัฐนะครับ นิติราษฎร์ก็เคยเสนอรบล้างผลพวงรัฐประหารให้ทักษิณกลับบ้านไต่สวนคดีใหม่อย่างยุติธรรมแต่ไม่สำเร็จพรรคเพื่อไทยดันนิรโทษสุดซอยจนเกิดม็อบนะครับ จึงเกิดม็อบนะครับรวยปิดเมืองขัดขวางเลือกตั้งปูนะครับทางรัฐประหารซ้ำนะครับก็คือ มีการจนเกิดการปิดม็อบเนี่ยนะครับม็อบคนรวยนะครับปิดกั้นฝางเมืองนะครับเลือกตั้งนะครับปูเนี่ยนะครับแล้วก็ทางรัฐประหารซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ พรรคก้าวไกลก็เสนอคืนความยุติธรรมจากผู้ได้รับผลกระทบจากคณะรัฐประหารแต่พรรคเพื่อไทยนะครับกลัวถูกโยงทักษิณไม่ให้ใส่ใน MOU 8 พรรคที่ไหนได้พอพิธาถูกสกัดส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยระหว่างที่ยังไม่รู้ว่าเพื่อไทยจะเอายังไงเนี่ยจะสลาย8พรรคหรือไม่เชิญภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐไปกินมิ้นช็อตนะครับ ให้ประชาชนช็อกนะไปกินมิ้นช็อตให้ประชาชนช็อกจู่ๆก็ประกาศทักษิณกลับบ้าน10 สิงหาคาบเกี่ยวช่วงเวลาที่คาดว่าจะโหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าใจนะครับทักษิณไม่ใช่นักปฏิวัติทักษิณเป็นผู้ถูกกระทำ ถูกบังคับให้สู้ทั้งที่ไม่อยากจะสู้ทักษิณอายุเยอะแล้วขืนรอความยุติธรรมฟ้าสีทองผ่องอำไพกลับบ้านอย่างสง่างามก็คงตายก่อนนะครับในแง่ส่วนบุคคลนะครับฟาร์มพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับบ้านจึงเข้าใจและก็เห็นใจแต่ที่สังคมประชาธิปไตยข้องใจคือทักษิณแลกด้วยอะไรยังไม่มีใครรู้ ยังไม่มีใครเห็นภาพชัดนะครับที่แน่ๆคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเห็นปีศาจตัวใหม่ที่น่ากลัวกว่าทักษิณเยอะจึงหวังให้ทักษิณเป็นเครื่องมือนะครับอันที่จริงปีศาจตัวใหม่ที่เกิดจากการเผาบ้านไล่หนูรัฐประหารโค่นทักษิณด้วยความหวาดกลัวนะครับนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งที่มีประชาชนนิยมมากที่สุดใช้ปืนไม่พอยังบิดเบือนกฎหมายบิดนะครับเบนกติกาทำลายประชาธิปไตยด้วยความกลัวทักษิณเพื่อไทยชนะเลือกตั้งทุกที ทักษิณไม่ได้ถูกทุกข้อเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนนิยมเพราะฝีมือบริหารเศรษฐกิจประชาธิปไตยกินได้ทำให้นะครับชีวิตปากท้องดีขึ้นนะครับจากนโยบายกองทุนหมู่บ้าน30 บาทรักษาทุกโรคโอท็อปเมื่อถูกรัฐประหารถูกเล่นงานมวลชนจึงลุกฮือขึ้นต่อสู้นะครับแต่ทักษิณก็มีแนวโน้มนะครับอำนาจนิยมฆ่าตัดตอนนะครับปัญหาภาคใต้ UN ไม่ใช่พ่อนะครับการใช้อำนาจไต่กรอบแบบ CEO นะครับที่ไม่ชอบให้ตรวจสอบครับซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักสิทธิมนุษยชนนักประชาธิปไตยการเผาประชาธิปไตยไล่ทักษิณจึงเกิดขบวนการต่อต้านกว้างขวางไม่ใช่แค่คนรักทักษิณนะครับขบวนการคนเสื้อแดงที่สู้เคียงข้างพรรคเพื่อไทยนั้นก็นะครับมีทั้งคนจนคนชนบทคนชนชั้นกลางที่เป็นหลักทางประชาธิปไตยเช่นนักวิชาการหรือแม้แต่คนรักทักษิณที่ผ่านการต่อสู้จนตาสว่าง ในระหว่างการต่อสู้มีผู้ที่ถูกกระทำอีกมากมายไม่ใช่แค่ทักษิณไทยรักไทยเพื่อไทยเท่านั้นแต่ทั้งคนเสื้อแดงที่ถูกฆ่าตาย99ศพถูกยัดข้อหาจำคุกผู้ลี้ภัยถูกอุ้มฆ่าอุ้มหายรัฐประหารปี57รัฐธรรมนูญ60ยังกดทับเพดานเสรีภาพประชาธิปไตยที่น้อยอยู่แล้วให้น้อยลงไปอีกจนเกิดการลุกฮือของคนรุ่นใหม่หลังยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับการต่อสู้ระหว่างนะครับอำนาจอนุรักษ์ที่เสื่อมทุกด้านกับพลังประชาธิปไตยมันแหลมคมจนทำให้ผลการเลือกตั้ง14พฤษภาพลิกล็อกอย่างเหลือเชื่อนะครับสังคมเหลืออดจนไม่เลือกทางนะครับจนไม่เลือกแนวทางแบบเพื่อไทยนะครับชูแก้ปากท้องแล้วเข้าไปต่อรองการแก้ปัญหาประชาธิปไตยทีละเปาะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ 14.4 ล้านเลือกพรรคก้าวไกลผู้กล้านะครับอภิปรายตั๋วช้างประกาศปฏิรูปกองทัพกระจายอำนาจนะครับทลายทุนผูกขาดแต่กลไกรัฐประหารสืบทอดอำนาจสกัดขัดขวางพิธาอย่างอัปรักษ์ ท่ามกลางความโกรธแค้นของประชาชนก้าวไกลส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยเพื่อไทยตกอยู่ใน เดมานะครับทางเลือก หนึ่งคือจับมือเหนียวแน่น8พรรคยื้อสู้สวที่เหลืออายุ10 เดือนอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับอีกทางคือต้องถีบก้าวไกลออกแต่มีวีรบุรุษบอกให้ก้าวไกลเสียสละเพราะสวและทุกพรรคที่เหลือไม่ยอมร่วมรัฐบาลถ้ามีก้าวไกลแล้วจังหวะนี้ทักษิณก็กลับบ้านโดยไม่มีใครรู้ว่าดิวอะไรอย่างไรนะครับบางคนบอกว่าทักษิณเป็นคอมพูนิวนะครับทักษิณมักเลือกหนทาง win-win แต่ในสถานการณ์นี้เป็นไปได้ยากมากประชาธิปไตยจะ win ไปกับทักษิณได้อย่างไรนะครับแน่ละคนบางคนว่าต้องการหาทางนะครับพาประเทศออกจากทางตันแต่ทางตันเกิดจากกลไกอำนาจเขาบีบแล้วต้องหยวนต้องยอม ก็เป็นเรื่องที่ยังคาดเดาไม่ได้ว่าทักษิณเพื่อไทยจะเลือกหนทางอย่างไรแต่ที่แน่ๆสังคมไทยเหมือนตกอยู่ในตลกร้าย17 ปีไล่ล่ากันแทบเป็นแทบตายทำลายประชาธิปไตยบิดเบือนยุติธรรมแล้วลงเอยง่ายๆอย่างนี้เหรอไม่ต้อง17 ปีหรอกสมมุติหลับไป2 เดือนตื่นขึ้นมาก็ช็อกนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับนี่คือนะครับบทความนะครับที่มีการเขียนเอาไว้คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าแปลกก็อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมาไล่ทักษิณแต่ตอนนี้นะครับมันกลับกลายเป็นก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับว่าในเรื่องของก้าวไกลนะครับการที่วันนี้นะครับ ประชาชนเนี่ยเลือกที่จะสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลได้ผ่านการเลือกตั้งแต่คนที่ขัดขวางคือใครครับ พี่มีผลมากที่สุดก็คือสวเพราะสวนะใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญก็คืออำนาจตามมาตรา 272 นะครับในการขัดขวางซึ่งแน่นอนครับพวกเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่านะครับสวเหล่านี้นะครับได้รับการแต่งตั้งมาจากคณะรัฐประหาร ให้มาแต่งตั้งให้มาแล้วนะครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 256 ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเชื่อมั่นนะครับก่อนหน้านั้นหลายๆคนเชื่อมั่นว่าสวนะครับมีคุณภาพมีวุฒิภาวะมีอะไรที่มากพอและสวมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ประชาชนรู้ว่าสวไม่ได้มีคุณภาพไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยนะครับมีเพียงสวไม่กี่คนที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีแต่สวส่วนใหญ่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยทำเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นโดยการขัดขวางระบอบประชาธิปไตยนะครับที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ทำไปครั้งนั้นนะครับสว235 คนตอนนี้ก็เสี่ยงที่จะโดนดำเนินคดีในมาตราหลายๆมาตราไม่ใช่แค่มาตราเดียวนะครับโดนนะครับดำเนินคดี ตามรัฐธรรมนูญ ครับปี 60 นี่แหละรัฐธรรมนูญของรัฐประหารเองนะครับเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ สวเองอาจจะบอกว่านะครับตัวเองใช้สิทธิ์ตามมาตรา 272 แต่อย่าลืมนะครับว่ามาตรา 272 การใช้สิทธิ์นั้นมันไปขัดนะครับกับรัฐธรรมนูญมาตราอื่นมันไปทำผิดกับรัฐธรรมนูญมาตราอื่นก็ต้องว่ากันไปตามนี้แหละครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับสวเหล่านี้จะโดนดำเนินคดีอะไรบ้างเพราะตอนนี้นะครับตามเท่าที่ทราบก็มีนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญปปช. แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ไปยื่นกับอัยการอีกนะครับ กับอัยการสูงสุดและถ้าอัยการสูงสุดรับเรื่องก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกนะครับหรืออัยการสูงสุดนะครับมาไม่ได้รับเรื่องนะครับก็สามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงได้และที่สำคัญนะครับก็ได้ข่าวมาว่านะครับจะยื่นศาลฎีกานะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกโอ้โหก็ต้องบอกว่างานนี้นะครับสว235 คนคงจะคิดว่าตัวเองทำผิดพลาดเสียแล้วนะครับที่กระทำแบบนั้นทีแรกคงจะคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรเป็นแค่ประชาชนธรรมดานะครับ จะทำอะไรกับประชาชนก็ได้จะสามารถที่จะบอกอะไรกับประชาชนก็ได้พูดอะไรกับประชาชนก็เชื่อแต่ไม่คิดว่านะครับก็จะมีคณบดีนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับนักวิชาการต่างๆนะครับอดีตสสรนะครับที่ออกมาให้ความรู้กับประชาชนเรื่องนี้และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้ มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลซึ่งประชาชนเองสามารถหาข้อมูล ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆหรือช่องทางการดำเนินคดีหรือช่องทางเอาผิดซึ่งแน่นอนครับว่านะครับคณบดีต่างๆนะครับอดีตคณบดีหรืออาจารย์ต่างๆที่อยู่สอนเรื่องของนิติศาสตร์นะครับนิติรัฐอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของกฎหมายอะไรเนี่ยก็คงจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดเพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่แปลกถึงขนาดที่บอกได้เลยครับว่า อาจารย์ที่สอนนิติศาสตร์บอกว่าไม่รู้จะสอนยังไงเลยครับถ้าเจอแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันแบบยาวๆแต่ที่แน่ๆนะครับสวเหล่านี้นะครับบอกได้เลยครับว่าจะไม่ได้โดนปล่อยเอาไปแน่นอนเพราะล่าสุดนี้นะครับทนายอั๋นเองก็ได้ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าเดี๋ยวจะเตรียมยื่นให้ทำการตรวจสอบนะครับสวทั้ง235 คนในเรื่องของบัญชีทรัพย์สินและที่สำคัญเรื่องของการจ้างผู้ช่วยนะครับเพราะว่าสวเองเนี่ยมีสิทธิ์จ้างผู้ช่วยได้ทั้งหมด8คนแล้วแต่ละคนนะก็มีเงินเดือนสูงๆทั้งนั้นแล้วถ้ามีการตรวจสอบขึ้นมาจริงๆว่าผู้ช่วยที่สวเหล่านั้นจ้างมาทำงานจริงหรือเปล่าหรือเป็นนอมินีหรืออะไรหรือเปล่าโอ้โหงานนี้ผมบอกเลยว่าถ้าขุดกันจริงๆสวพวกนี้นะครับต้องโดนแน่ๆในการทุจริตคอร์รัปชันเพราะเชื่อแต่ครับว่าแต่ละคนนะครับในการจ้างนะครับก็คงจะเอาชื่อนะครับอาจจะเอาลูกเอาเมียเอาคนนู้นคนนี้มาอันนี้ผมไม่ได้ปักปำใส่ร้ายนะครับแล้วก็เอาคนที่ไม่ได้มีความรู้มาหรืออะไรมาเพื่อให้ได้รับเงินเดือนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับก็ต้องทำการตรวจสอบดูซึ่งทนายอั๋นเองนะครับก็ประกาศแล้วว่าจะทำการตรวจสอบทรัพย์สินของสวและตรวจสอบนะครับการจ้างผู้ช่วยนะครับสวทั้งหมดเนี่ยนะครับว่า เอ๊ะจ้างจริงหรือเปล่าหรือเป็นยังไงมีการทุจริตหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันอะไรหรือเปล่าก็ต้องว่ากันไปตามนี้นะครับบอกแล้วนะครับว่าวันนี้สวนะครับอย่าคิดว่าตัวเองใหญ่เกินประชาชนอย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือประชาชนอย่าคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ได้เพราะวันนี้ประชาชนทุกคนไม่ยอมให้คุณกดหัวไม่ยอมก้มหัวให้คุณและก็ไม่มีทางที่จะยอมก้มหัวให้กับพวกรัฐประหารอย่างพวกคุณเพราะพวกคุณนะครับได้รับการแต่งตั้งมาโดยคณะรัฐประหารเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกคุณทำคือการขัดขวางระบอบประชาธิปไตยนะครับของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งวันนี้คุณก็ต้องรับนะครับสิ่งที่คุณทำผลที่คุณทำประชาชนอย่างพวกเราไม่ยอมและวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องประท้วงไม่จำเป็นจะต้องลงถนนไม่จำเป็นจะต้องก่อความไม่สงบไม่จำเป็นต้องใช้ ความรุนแรงแต่เราว่ากันตามกฎหมายอย่าคิดว่ากฎหมายทุกคนพวกคุณทั้งหมดเพราะอย่างน้อยถ้าประชาชนลุกขึ้นมานะครับนักกฎหมายต่างๆ ก็ต้องโดนเหมือนกันถ้าไม่ตรงไปตรงมามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ